ดีกรีนักแสดง วี BTS ถูกบริษัท k-drama ติดต่องานนักแสดงมาหลายต่อหลายครั้ง สวัสดีทุกคนค่ะ หนุ่มวีหนึ่งในสมาชิกวง BTS ศิลปินชื่อดังแห่งเกาหลีใต้ หนุ่มคนนี้มีความสามารถมากมายไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการเต้น การร้องเพลง และอีกหนึ่งความสามารถนะคะที่หนุ่มคนนี้ทำมันได้ดีไม่แพ้กันก็คือนักแสดง และงานนักแสดงของเขาก็ทำรายได้อย่างมหาศาล วี BTS ไม่ได้วางแผนที่จะทำหน้าที่นักแสดงของเขากลับมาในเร็วๆนี้ แต่บริษัทผู้ผลิตนักแสดงซีรีส์จำนวนมาก ติดต่อและมีความหวังนะคะว่าให้เขากลับมาในฐานะนักแสดงอีกครั้ง รวมถึงเห็นความสามารถและความโด่งดังของ BTS ย้อนกลับไปในปี 2016 ที่ผ่านมาค่ะ วีได้เปิดตัวการแสดงในละครประวัติศาสตร์เรื่องฮาวารัง เขารับบทเป็นฮันซอง นักรบหนุ่มที่มีบุคลิกสดใสและอบอุ่นจนถึงปัจจุบันค่ะฮาวารังก็เป็นละครเรื่องแรกและเรื่องเดียวของวี เป็นเวลา 5 ปีค่ะที่วีเดบิวต์ในฐานะนักแสดง แต่รายงานของสื่อเมื่อเร็วๆนี้นะคะวีได้รับโทรศัพท์จากบริษัทผู้ผลิตละคร k-drama มากมาย มีรายงานว่าค่าตัวการปรากฏตัวของเขาอยู่ที่ประมาณ 200 ล้านวอน หรือราวประมาณ 5.5 ล้านบาทไทยวียังคงเป็นนักแสดงหน้าใหม่และพรสวรรค์ของเขาได้รับการรับรองว่าทำให้ผู้ชมนั้นสูงสุด เขาควรเลือกที่จะแสดงอีกครั้ง สำหรับตอนนี้บิ๊กฮิตบันเทิงอนาคตของ BTS ผลงานเดี่ยวยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงไป ว่าจะมีกิจกรรมเดี่ยวใดๆบ้าง ตามรายงานมีหลายๆกรณีที่การพูดคุยของ k-drama ดำเนินไปอีกระดับหนึ่ง แต่ยังไม่มีความเคลื่อนไหวสำหรับงานแสดง เนื่องจากตารางงานของทีมนั่นเองเรานะคะก็มารอดูผลงานใหม่ในอนาคตของน้องวีกัน ว่าจะมีในลักษณะแบบไหนกันบ้าง ที่ช่อง Style NEWS ของเรานะคะนำมาฝากทุกๆคนกันในคลิปนี้
ทุกๆคนนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแชร์ข่าวสารดีๆจากช่องของเรากันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ